วิธีการเทรดของผม เทคนิคการเทรดของผมนะครับ สิ่งแรกเลยเนี่ย กราฟที่ผมใช้คือ ยู เอส ดอลลาร์ Swiss franc นะครับ ที่ สี่ ชั่วโมง USDCHF เอช โฟร์ นะครับ แล้ว indicator ที่ผมใช้คือ MACD นะครับ สิบสอง ยี่สิบหก เก้า นะครับ MACD สิบสอง ยี่สิบหก เก้า นะครับ MACD คืออะไร ผมทราบครับผม แต่ผมไม่สอนนะ อยากอยากอยากรู้เนี่ยให้ลองไปศึกษาเอาเอง วิดีโอนี้ผมจะไม่สอน แต่ผมจะสอนวิธีดูมัน นะครับ มันมีค่ามาจากไหน ใครซื้อขายอะไรแล้วแท่งนี้มายังไงเนี่ย ศึกษากันเอาเองนะครับไอ้เส้นแดงๆนี่อะไรก็ไปศึกษากันเอาเองนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่จะเห็นได้ชัดนะครับ MACD เนี่ย กับ กราฟการซื้อขายจริงเนี่ย มันสัมพันธ์กัน นะครับ ขึ้นเนี่ย นี่ก็ขึ้นลงเนี่ยครับ ขึ้นลง นี่ลงขึ้น นี่ก็ลงแล้วก็ขึ้น นะครับ จะสัมพันธ์กัน เป็นอันมาก นะครับ แล้ววิธีดูของผมเนี่ย สัญญาณการซื้อการขายของผมเนี่ย ที่ผมรอเนี่ย ก็คือภูเขา นะครับ ภูเขา ที่มียอดชัดเจนแบบนี้ นะครับ ภาพที่ผมยกมาให้เป็นตัวอย่างเนี่ย เกิดขึ้นเมื่อปีมกราคม สองพันสี่ นะครับ ทุกคนลองย้อนกลับไปดูได้ ก็จะได้ เหมือนกันอย่างเงี้ยครับ อันนี้เป็นภูเขาที่สูงมาก นะครับ แล้วชัดเจนมากนะครับ ขึ้นมาก็ชันขึ้นมา ลงก็ชันลงไป นะครับ ภูเขาแบบนี้เล่นง่าย นะครับ เส้นสีเขียวอันนี้ผมขีดไว้ ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ ความสูงที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า บนกราฟ MACD เส้นนี้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ที่กราฟ MACD ปกติแล้วกราฟ MACD ของผมอันนี้ มันจะวิ่งขึ้นวิ่งลง อยู่ระดับ ไม่เกิน ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์ห้า เนี่ยนะครับ บางทีก็เกินขึ้นมาบ้างนานๆทีเกินขึ้นมา แล้วก็ลงไป และส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในช่องด้านล่างเนี่ยนะครับ ถ้าลงไปข้างล่างในในด้านติดลบเนี่ย ก็จะ ก็อยู่ในช่องพวกนี้ นานๆก็จะแตะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า สักที นะครับ แต่อันนี้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ พลังมหาศาล นะครับ แล้วเทรดเทรดยังไง ผมรอยอดเขาครับ ผมรอยอดเขา นะผมมีอีกสัญญาณหนึ่งคือสัญญาณ crossover ตรงนี้นะครับที่มันตัดจากลบเป็นบวกจากบวกเป็นลบซึ่งผมจะอธิบายในอีกวิดีโอหนึ่งนะครับวิดีโอนี้ผมจะอธิบายเรื่องยอดเขา นะครับ อันนี้เห็นยอดเขาไหมครับ มันแต่ละแท่งเนี่ยมันสูงสูงสูงขึ้นมาแล้วมันก็หยุดสูงแล้วแท่งนี้ก็ต่ำต่ำลงเห็นไหมครับแท่งนี้ต่ำกว่าแท่งนี้ทางขวาต่ำกว่าทางซ้ายนี่นะครับก็เกิดเป็นยอดเขาขึ้นนะดูง่ายๆนะครับเมื่อเกิดเป็นยอดเขาขึ้นนะครับภูเขาแต่ละลูกเนี่ยมันจะมีแรงดันลง นะครับถ้าเป็นภูเขาด้านล่างเนี่ยมันก็มีแรงดันขึ้น นะครับแรงดันลงเท่าไหร่ ผมตั้งไว้อย่างนี้เลย ภูเขาสูง ถ้าสูงที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า เนี่ยอยู่ในช่องแถวๆนี้เนี่ย มีแรงดันลงประมาณห้าสิบปิบ นะครับภูเขาที่สูงอย่างนี้ มีแรงดันลงประมาณหนึ่งร้อยปิบ นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หนึ่งร้อย pip ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า ห้าสิบ pip นะครับถ้าต่ำกว่านั้น ต่ำกว่านั้นอย่างอย่างนี้ไม่ถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะครับอันนี้ไม่ถึงนะครับมีแรงดันประมาณสามสิบ pip นะครับทีนี้มาดูความเป็นจริงนะครับ อันนี้ผมบอกแรงดันร้อย pip อันนี้ อันนี้ไม่รู้กี่ร้อย pip นะครับหนึ่งร้อย pip นี่คือ safe safe นะครับมันมีแรงดันจริงๆเยอะมากเลยเผลอๆอาจจะอาจจะถึงพันลงไปนะครับแต่ว่า อ่า หนึ่งร้อย pip safe safe นะครับเล่นแค่แค่นี้พอ นะครับ แต่ถ้าภูเขาสวยมากอย่างลูกนี้เห็นไหมครับขึ้นก็ชันยอดเขาก็ชัด แล้วข้างๆเนี่ย ไม่มี ภูเขาลูกไหนสูงอย่างนี้เลยเป็นเป็นลูกสูงโดดขึ้นมานะครับเมื่ออะไรที่มันสูงเกินไปขนาดนี้มันก็ต้องมีการปรับระดับ นะครับมีการ คนที่เขาซื้อเนี่ยเขาซื้อซื้อซื้อขึ้นมาพอมาสูงขนาดนี้ไม่มีใครเขากล้าถือแล้วเขาขายหมดนะครับ ตรงนี้มีคนซื้อจำนวนมากมีคนซื้อจำนวนมาก เมื่อมาถึงตรงนี้ที่มันสูงเกินไปคนขายก็ต้องมีจำนวนมากก็คือคนที่ซื้อไปนั่นแหละเขาก็มาขาย นะครับเพราะฉะนั้นพลังผลักลงเนี่ยเยอะมากวิธีเล่นอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าถ้ามั่นใจกับกราฟนี้มากเลยเนี่ยมันสวยมากเลยเนี่ย คุณก็ ตัดขายนะครับแล้วคุณก็ถือรอไปเรื่อยๆจนกว่า MACD เนี่ยมันจะเปลี่ยนทิศทางนะครับมันหดลงเรื่อยๆต่ำลงต่ำลงต่ำลง จนกระทั่งตรงนี้มันเลิกต่ำลงมันเท่ากัน คุณก็ take profit นะครับ คุณได้เท่าไหร่ไม่รู้ถึงพันไหมไม่แน่ใจ นะครับ แต่ถ้าคุณอยากเล่น safe คุณก็เล่นร้อยเดียว นะครับ อย่าลืมนะครับ อันนี้เป็นเป็นภูเขาที่ perfect มากไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ ลองดูอันต่อไป อันนี้มีภูเขาสามลูกเห็นชัดๆ เป็นตัวอย่าง นะครับ อันนี้ก็ เกิดขึ้นหลังจากนั้นไม่นานนะครับ เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสี่ นะครับ เราอยู่ที่ ยู เอส ดอลลาร์ Swiss franc ที่ สี่ ชั่วโมงนะครับ กราฟ MACD ด้านล่างนะครับ Indicator MACD สิบสอง ยี่สิบหก เก้า นะครับ โอเค ภูเขาลูกแรกเห็นไหมครับ สูง เลยจุดศูนย์ศูนย์ห้าขึ้นมา อย่างที่ผมบอกมันจะมีแรงดันประมาณ ห้าสิบ pip นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าคุณตัดขายตรงนี้ มันก็ลงไป มันก็จะแตะ take profit คุณ ห้าสิบ pip ประมาณแถวๆนี้ นะครับ อันนี้อีกลูกหนึ่ง นะครับ อีก ห้าสิบ pip คุณตัดขาย คุณก็ได้ ห้าสิบ pip นะครับ อันนี้นะครับ สูงเกิน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มีแรง หนึ่งร้อย pip เห็นไหมครับ ก็ลงมา หนึ่งร้อย pip คุณก็ได้กำไร นะครับ อันนี้คือ basic นะครับ สัญญาณที่สวยแล้วก็ชัดแล้วก็ได้ผลจริงนะครับ ทีนี้มันก็จะมีสัญญาณที่แย่มานะครับ false signal ก็คือมันเป็นภูเขา แต่มันทำกำไรไม่ได้นะครับ และผมศึกษามาเนี่ย false signal เนี่ยมันสังเกตอย่างนี้ครับ อ่า อันนี้ อันนี้คือภูเขาสามลูกเมื่อกี้นะครับ ในกราฟที่ หดเล็กลง อันนี้ขยายเห็นชัดๆนะครับ อลองดูอันนี้ นะครับ false signal ภูเขาลูกนี้ นะครับ false ยังไง คุณเห็นนี่ไหมภูเขาสูงเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า ใช่ไหมครับ จริงๆแล้วควรจะมีแรงดัน ห้าสิบ pip ถามว่ามีไหม มี แต่ว่า อ่า คุณลองดูนะครับ MACD แท่งที่คุณจะเห็นยอดเขาเนี่ยคือแท่งนี้ นะครับ แท่งนี้ ผมจะลองขยายเข้าไปให้เห็นชัดๆนะครับ แท่งนี้ นะครับ กว่าคุณจะรู้ว่าเป็นยอดเขาเนี่ยก็เป็นแท่งนี้ แล้วเกิดอะไรขึ้นครับภูเขานี่มันเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ถูกไหมครับ เริ่มไหลขึ้นมา แล้ว ศักยภาพ ห้าสิบ pip ของคุณเนี่ย มันมันเกิดขึ้นไปแล้ว คุณเห็นยอดเขานี่ปุ๊บ มันลงมาเนี่ยห้าสิบกว่า pip แล้ว นะครับ พลังการลงเนี่ยมันมันเกิดขึ้นแล้ว indicator คุณช้าเกินไป นะครับ คุณก็ต้องรู้ว่ามันช้าเกินไป คุณก็ดูนะอ่ามันมีพลัง ห้าสิบ pip คุณท่องไว้เลย แล้วมันลงมาแล้ว ห้าสิบ pip นะครับ แล้วโอกาสที่มันลงอีกก็ยาก เพราะว่าถ้าคุณรู้เรื่อง Fibonacci หรือกราฟไอ้พวก Daily Fibot อะไรเนี่ยครับคุณก็จะเห็นว่าพอขึ้นมาถึงตรงนี้ปุ๊บ แล้วลงมาเท่านี้มันก็ถึงแรงต้านนะครับ แล้วมันก็มีแรงแค่นี้ มันลงมาเจอแรงต้านนี้ แล้วมันก็ลงมาแล้ว ห้าสิบ pip ภูเขาลูกนี้มีแรง ห้าสิบ pip ลงมามันจะลงอีกเหรอ มันก็ไม่ลงนะครับ สมมุติว่า คุณ คุณดูไม่ออก คุณเกิดพลาดไป คุณสั่งขายเนี่ย คุณต้องหยุดที่นี่ครับ เห็นไหมครับ พอเอ่อเอ่อภูเขาวิ่งลงวิ่งลง แล้วภูเขาเปลี่ยนไปวิ่งขึ้น มันไม่ลงแล้ว เห็นไหมครับ MACD เปลี่ยนไปวิ่งขึ้น แท่งนี้คุณยังไม่รู้หรอก คุณจะมารู้ตอนแท่งนี้ แท่งที่โยงเส้นเนี่ย ก็กากบาท X ไว้ นะครับ คุณก็จะต้องตัดขาดทุนตรงนี้นะครับ ซึ่งก็ไม่ไม่กี่ pip นะครับ ประมาณ สิบถึงยี่สิบ pip ถ้าคุณหวังกำไร ห้าสิบ pip คุณขาดทุนมา สิบถึงยี่สิบ pip หรือ สามสิบ ก็ไม่เลวร้ายนักอลองดูยอดเขายอดถัดไป นะครับ เห็นไหมครับ ยอดเขามันไม่ค่อยชัดนะฮะ แล้วกว่าคุณจะรู้ว่าเป็นยอดเขาเนี่ยอันนี้ เห็นไหมครับ แท่งนี้ มันลงมาแล้ว นะครับ แล้วคุณก็ดูตั้งแต่ตีนเขาของของตีนนี้ตั้งแต่เทรนที่มันเริ่มเปลี่ยนเป็นขึ้นนะครับตั้งแต่ตรงนี้นะไม่ใช่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะนี่คนละคนละก้อนนะครับ ก้อนนี้ก้อนนี้ นะครับ มันเริ่มตั้งแต่แถวๆนี้เห็นไหมครับ มันขึ้นไปแล้วมันก็ลงมานี่ลงมาเกือบครึ่งเลยเห็นไหมครับ อ่า ศักยภาพ ห้าสิบ pip ของคุณเนี่ย มันเกิดขึ้นไปแล้ว indicator ช้าเกินไป นะครับ คุณต้อง ไม่ ไม่ทำการเทรด นะครับ ถ้าคุณทำการเทรด คุณอาจจะมาเสี่ยงเจอนี้นะแท่งนี้ คุณขายนะ คุณเจอแท่งนี้นะ คุณ โอ้แม่เจ้านะครับ ยอดนี้ยอดที่สามนี้นะครับ เห็นไหมครับ ถามว่าชัดไหม ก็โอเคชัดก็สูงกว่ายอดยอดอื่นๆนะครับ ก็มีโอกาสทำกำไรได้ นะครับ เพียงแต่ว่าถามว่ามันชัดแค่ไหนภูเขาเนี่ย มันเป็นเนินที่มันติดกันติดกันขึ้นขึ้นลงลง ไม่ชัดสักที นะครับ มันก็จะมีแรงดันลง แรงดันลง แต่มันก็จะมีแรงดันขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าไอ้ไอ้แท่งพวกนี้ก็คือคนมันมีกำลังซื้อมาเยอะๆ แล้วมีคนมากำลังขาย ไอ้คนกำลังขายจำนวนมากเนี่ยมันทำให้ภูเขานี่มันแหว่ง นะครับแต่คนไอ้ขายจำนวนมากเนี่ยมันไม่ชนะ คนซื้อมันเยอะกว่าภูเขาก็ขึ้นมาอีก นะครับมีคนซื้อจำนวนมากกว่าภูเขาก็ขึ้นมา แต่ขึ้นมาปุ๊บ เขาก็มาขายตรงนี้จำนวนมาก แต่ขายกันไม่ไม่หมดทุกคนนะครับ คนซื้อก็ยังเยอะก็ยังขึ้นมา มันทะเลาะกันนะครับ ระหว่างซื้อกับขายมันเต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นกราฟเนี่ยมันจะเหวี่ยงมากเลยนะครับ มันขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงลงไม่ไม่ไม่ยอม ดิ่งลงมาเป็นเหวสักทีเนี่ย มันจะเหวี่ยงมากนะครับ มันก็จะขึ้นไปก็ได้ แล้วมันก็จะลงมาได้คุณเห็นไหมกราฟเนี่ยทิ่ม ลง อันนี้ทิ่มขึ้นลงนะครับ มันเหวี่ยงมากเลย อันนี้ถ้าคุณ จะขายเนี่ยไปทางไหนคุณก็ได้กำไร ถ้าคุณไม่โดน stop loss ซะก่อน คุณก็ได้กำไร นะครับ แต่ว่าอันตรายเสี่ยง พวกนี้เป็น false signal หมดเลย นะครับจำไว้ นะครับ อ่า ลองดูเห็นไหมครับผมขีดเอาไว้ภูเขาแรกจำได้ไหมเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยนะตั้งแต่ตรงที่ สิบ MACD ขึ้นมาจริงๆนะเลยไป สองสาม แท่งเริ่มตรงนี้ ขึ้นมา แล้วมันลงมาแล้วคุณรู้ว่าเป็นยอดเขาแต่ศักยภาพของคุณมันถูกใช้ไปแล้วห้าสิบ pip ของคุณได้ถูกใช้ไปแล้ว นะครับหมดศักยภาพนะครับ ภูเขาลูกนี้เหมือนกันขึ้นมาแล้วคุณรู้ว่าเป็นยอดเขาแล้ว แต่ห้าสิบ pip ของคุณก็ถูกใช้ไปแล้ว นะครับ อ่าอันนี้ภูเขาลูกที่สามนะครับห้าสิบ pip ของคุณถูกใช้ไปแล้วเหมือนกันจริงๆก็เป็น false signal นะครับแล้วอย่างที่บอกเดี๋ยวมันจะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา อ่ะลองดูสมมุติว่าคุณพลาด นะครับคุณไม่ดู false signal คุณจะขาดทุนตรงนี้ นะครับนี่ก็หลายหลายสิบ pip ประมาณสามสิบอาจจะถึงห้าสิบถ้าคุณไม่ระวัง ตรงนี้เหมือนกันนะครับคุณก็ขาดทุนเท่านี้คุณเริ่มตรงนี้ คุณก็ขาดทุนตรงนี้ ตรงนี้เนี่ย ใส่เครื่องหมายอะไรเอ่ยนะครับไปได้สองทางไม่รู้ มันเหวี่ยงเกินไปมันเสี่ยงเกินไป ถ้าเป็นผมผมไม่เล่นนะครับลักษณะนี้นะครับ